สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้หมอแจนจะมาดูหลังดาวราหูย้ายนะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรนะคะ หมอจะพูดแบบภาพรวมนะ แต่ช่องเราจะเน้นความรักความสัมพันธ์ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปฟังลิงก์วิดีโอที่นะคะทำบุญร่วมกับหมอแจน ฟังให้เข้าใจแล้วก็ รับรหัสมาด้วยนะคะ เอารหัสมาด้วยเวลาแอดไลน์ ID นะ โอนยอดเรียบร้อยนะคะ จะมีราคาค่าดูดวงบอก แล้วคุณอยากร่วมบุญเท่าไหร่คุณก็โอนยอดมาใส่มาด้วยกันเลยนะคะ เอารหัสมาด้วย พอโอนเสร็จแล้วส่งสลิปมาแล้วเราจะมาตกลงกันอีกทีหนึ่งว่าคิวช่วงไหนวันเวลาไหน ถ้าคุณไม่จำกัดระยะเวลาเนี่ยนะคะ ถ้ามีคิวไหนเร็วหมอก็จะแทรกคิวให้คุณเลย โอเคนะเพื่อนๆ เอาละค่ะมาดูนะพลังงานชาวธาตุลมนะคะ หลังจากดาวราหูย้ายนะคะ มีสิ่งใหม่ก่อเกิดขึ้น ความคิดใหม่นะ การที่คุณคิดวิเคราะห์อะไรบางสิ่งบางอย่างถึงความต้องการในตัวตนของคุณเองนะคะ พลังงานความเป็นเด็กของคุณเองนะ ต้องการอ้อมกอด ต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่นนะคะเพื่อนๆ หรือการก่อเกิดสิ่งใหม่นะ ใครบางคนถ้ามีโอกาสสมมุติว่าถ้าคุณ อยู่ในวัยเจริญพันธุ์หรืออยาก หรือว่าแต่งงานหรือว่าเจอใครบางคน หรือว่าคุณต้องการมีลูกอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะสามารถมีก็ได้นะคะ อยู่ใน แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ บางคนคุณอาจจะ ทำไมคะทำอะไรก็ได้ตามความใฝ่ฝันของคุณในความเป็นเด็กอ่ะเพื่อตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกนะคะของคุณในวัยเด็กนะคะคุณไปคิดเอาแล้วกันว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะจะเป็นก่อเกิดอะไรก็แล้วแต่ หรือใครอยากจะมีเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เปิดโอกาสให้ตนเองว่าโอเค ฉันไม่ได้อยาก อยู่โสด ฉันโสดมานาน ฉันเป็นม่ายมานานแล้ว ฉันอยากมีแฟนเนี่ยนะ หลังจากนี้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะ ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นที่จะได้เรียนรู้หรือ ทดลองหรือทดสอบใจตัวเองว่าตัวเองพร้อมที่จะได้เรียนรู้กับใครสักคนเนี่ยนะ เอาความต้องการของตัวคุณเองลึกๆนะคะในใจ ส่วนด้านงานก็นะทำอะไรที่คุณรักหรือนะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่มันเน้นความสุขความสนุกสนานหรืออะไรก็ได้ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเหมือนกันนะคะมันเป็นสิ่งใหม่ที่จะก่อเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้ หรือความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้เช่นกัน หรือใครบางคนจะมีลูกก็ได้สำหรับคนที่แต่งงานหรือปุ๊บปั๊บฉับพลันแต่งงานหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ช่องเราส่วนใหญ่คนจะโสดหรือคนจะเป็นม่ายหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ถ้าคุณอยู่ในวัยที่เจริญพันธุ์สามารถมีลูกได้นะคะ ก็มันเป็นไพ่เด็กขึ้นเนี่ยนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวดีนะ มีหลานอะไรแบบนี้ก็ได้ มีบุตรหลานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะก็ไปดูว่า ของคุณเนี่ยมันไปตรงกับสิ่งไหน เอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณเองแล้วกันนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเกิดสถานการณ์อะไรเนาะนะคะ ทีนี้มาดู energy นะคะเพื่อนๆเขาบอกว่า การก่อเกิดสิ่งใหม่นะสิ่งใหม่สิ่งดีอะไร คุณอาจจะได้รับคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางทีคุณอาจจะแปลกใจก็ได้ว่า มีใครมามองเราอยู่เขา แอบชอบเราอยู่ไหมชาวธาตุลมนะคะไม่ได้มีการพูดคุยหรือไม่กล้าสารภาพรัก คนคนนั้นไม่ได้สารภาพรักกับเราหรือยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุยเขาแค่มองมาที่เรานะคะเขาบอกว่าจะมีการเปิดใจคุยกัน <laughs> คุณอาจจะได้คำพูด คุณอาจจะได้ยินคำพูดนะเขาอาจจะพูดจะบอกความจริงความชัดเจนว่าโอเคนะเราชอบเธอหรือ ความสัมพันธ์เริ่มต้นนั่นแหละมันเป็นคล้ายๆในทำนองนั้นนะคะเขาบอกว่าการพูดความเป็นจริงสิ่งที่เราต้องการไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพลังงานเด็กเนี่ยเห็นไหมคะเด็กรู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นเช่นความรักความสัมพันธ์เราไปชอบใครคนหนึ่งแล้วเราก็ไม่ยอมพูดสักทีอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราโสดมานานเหงามานานเนี้ยก็คือเราต้องเปิดใจอะเพื่อนๆนะคะนึกออกไหมคะโดยเฉพาะ คนของเราหรือคุณผู้ชายของเราก็ได้หรือบางทีเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีความสดใส มีความสดใสเบิกบานไม่คิดเยอะหรือวิตกกังวลหรืออะไรก็ตามแต่ในสถานการณ์ในอดีต <laughs> ในอดีตชีวิตรักที่ผ่านมาถ้าเราเป็นเด็กเราก็จะไม่คิดเยอะใช่ไหมคะเราจำอดีตไม่ได้เลยว่าเอ๊ะเคยมีความรักแบบไหนที่ไม่ดีเราจะเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะคะงานก็เช่นกันนะทำสิ่งที่เรารัก อย่าเพิ่งไปคิดมากว่าลงทุนอันนี้ไปฉันจะรวยไหมไม่ใช่สิ่งนั้นค่ะมันเป็นสถานการณ์แค่เริ่มต้นนะคะ เอาละค่ะมาดูไพ่ทาโร่นิดหนึ่งนะคะ ดาวราหูย้ายเนี่ยชาวธาตุลมนะอ่ะขอไพ่สัก5ใบ เขาบอกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะค่อยๆเกิดขึ้นนะคะใครที่ สถานการณ์ไม่เป็นใจอะไรบางอย่างนะคะ ไปข้างหน้าค่ะนะคะเปิดใจกว้างเปิดโอกาสนะคะไปในสถานที่ใหม่ๆนะจะมีความเปลี่ยนแปลงบางคนบางความสัมพันธ์ก็จะหมายถึงโซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือสถานที่แบบต่างประเทศความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามานะความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะคะจากตัวเราจากร่างกายเราจากความคิดของเราที่มันใหม่อ่ะที่มันผุดขึ้นมาใหม่ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นการโยกย้ายนะคะ คุณจะต้องสมดุลพลังงาน energy สิ่งเก่าสิ่งเดิมความเจ็บปวดหรือเสียใจอะไรต่างๆนะคะควรสมดุลพลังงานนะเขาบอกว่า สิ่งต่างๆเนี่ยนะคะมันได้จบสิ้นไปแล้ว สิ่งใหม่เนี่ยนะมันจะเคลื่อนมันค่อยๆนะมันค่อยๆนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือโดยไม่ได้เปลี่ยนแบบ หลังเท้าเป็นหน้ามืออะไรเงี้ยเร็วขนาดนั้นนะมันค่อยๆขับเคลื่อนไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณแต่ละคนขึ้นอยู่กับการมองนะคะในการใช้ชีวิตในโลกใบนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืองานเงินหรืออะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าอำนาจนะคะ ในตัวตนของคุณนะคุณจะกลับมามี power ในตัวตนของคุณจะกลับมามั่นใจนะคะและจะเริ่มสิ่งใหม่อะไรใหม่ๆได้นะบางคนคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติมันมีสิทธิ์นะคะบางคนคุณอาจจะได้ย้ายประเทศไปบางคนคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันหรือบางที โอกาสใหม่หรือพลังงานเนี่ยตรงเนี้ยพลังงานที่เก่งที่มีอำนาจเนี่ยนะคะคือคุณเองนะชาวธาตุลมขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนี่ยแหละนะขึ้นอยู่กับคุณเองนะเขาบอกว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านไปนะคะ สิ่งเก่าสิ่งต่างๆที่ผ่านไปนะคะชาวธาตุลมมันควรจบได้แล้ว สมมุติว่าความเสียใจมันควรจบหรือบางทีสิ่งนี้ที่เราเคยทำมา เฮ้ยไม่ success นะคะความสัมพันธ์ก็ได้มันไม่เคยสำเร็จเลยชาวธาตุลมคุณไม่ควรทำสิ่งเดิมแล้วจะคาดหวังสิ่งใหม่เช่นเราไม่เคยแสดงออกความรู้สึกเราไม่เคยบอกความต้องการหรือเราไม่เคยถามไม่เคยพูดถ้าเราทำสิ่งเก่าเราไม่ได้สิ่งใหม่แน่นอน นะเพื่อนๆนึกออกไหมคะสมมุติว่าเราอยากมีแฟนแต่เราไม่เปิดใจเราไม่ปรับเปลี่ยนตัวเราเองหรือเราอยู่แบบเนี้ยให้ใครตกลงมาใส่หลังคาบ้านเราเราก็จะไม่เจอใครนะคะเพื่อนๆหรือเราเป็นนิสัยไม่พูดไม่บอกความต้องการหรือเรารักเขาแทบตายเราก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเฉพาะคุณผู้ชายนะคะคลิปนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้มั่นใจในตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองสมมุติว่าในอดีตคุณโดนทอดทิ้งคุณเป็นม่ายและคุณคิดว่าไม่มีใครสนใจคุณแล้วแหละ ไพ่บอกว่าเนี่ยลองเป็นเด็กไหมลอง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองไหมสิ่งไหนก็ได้ที่มันแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตกกังวลนะคะถ้าเราวิตกกังวลปุ๊บ เราจะไม่สามารถก้าวเดินไปไหนได้เลยเพราะว่าเนี่ยโชคชะตามันกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะแต่ใจเราอะพะวงนึกถึงแต่เรื่องอดีตเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาที่ในอดีตมันจะไม่มีสิ่งนั้นแล้วค่ะเพื่อนๆสิ่งใหม่มันรอเราอยู่ นะคะให้เราไปปรับใช้กับสถานการณ์เราเองแล้วกันเนาะชาวธาตุลม นะคะแต่อย่าลืมนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมอแจนดูดวงแบบ ภาพรวม ถ้าคุณอยากได้คำปรึกษาแบบว่าโอเคภาพรวม แอดไลน์มาแล้วแบบว่าจะดูว่าดาวราหูนะย้ายไปเนี่ยงานเงินประมาณไหนเราจะดูให้นะคะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เราก็จะดูให้ใน30นาทีเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันเป็นการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานหรือความรักความสัมพันธ์การจบสิ้นการตัดสินใจนะกระทันหันก็ได้หรือการพบรักกระทันหันถ้าคุณเปิดใจนะ จะมีใครบางคนเข้ามา เป็นช้อยเป็นตัวเลือกก็ได้ให้คุณอะมีโอกาสที่จะเลือกนะคะขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณจะ เอาโอกาสนั้นมานะโอกาสมันมาขึ้นอยู่กับคุณแหละนะคะหรือบางสถานการณ์เช่น เราตัดสินใจนะใช้ความกล้าหาญของเราเพื่อบอกเพื่อคุยจับเข่าคุยหรือจับมือคุยหรือเปิดใจกว้างมุมมองว่าโอเคเราจะพูดถ้าเขาไม่ชอบเราจะเดินหน้าใหม่หาคนอื่นหรือถ้าเราบอกไปแล้วเขาชอบเราเราก็จะได้คบได้คุยเนี่ยแหละมันขึ้นอยู่กับว่าคุณดิวหรือเลงหรือมองใครอยู่นะคะเพื่อนๆนึกออกไหมคะ ให้สมดุลอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าการสมดุลพลังงานนะคะการปรับสมดุลกับตัวเราเองเนี่ยแหละ นะคือการปรับสมดุลการเยียวยาการ healing หรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆสมดุลพลังงานหมายถึงว่าเขาเป็นสิ่งนั้นเราเป็นสิ่งนี้โอเคไหมอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆการที่เราอาจจะอยู่ไกลกับเขาก็ได้แล้วแต่นะคะ energy คล้ายๆแบบนี้การสมดุลพลังงานการ healing เยียวยาจิตใจของเราแล้วก็เราไม่รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เราต้องร้อนเกินหรือต้องเย็นเกินอะไรแบบนี้นะคะให้มันปรับสมดุลอะนะคะให้มันแบบว่าไปตามวันเวลาอะไรแบบนี้นะไม่ต้องไป fix หรือไปกำหนดว่าฉันอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอนนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะในความเป็นเด็กที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือ1ไม่เอาแต่ใจตัวเองถ้าสิ่งนี้ยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลามันก็จะยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยสิ่งที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันต้องควรระวังคือไม่ใช้นิสัยเป็นเด็กในความรักความสัมพันธ์หรือเราอาจจะไปเจอกับใครบางคนที่แบบมันแก่แล้วอะแต่มันชอบทำนิสัยเด็กใส่เราให้เรายอมรับว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเรายอมได้ปะหรือเราเป็นยังไง นะคะมันดีหรือไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนนะคะแก่แต่ทำตัวเป็นเด็กในความสัมพันธ์หรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มต้นหรือยังไม่ได้เรียนรู้มากอ่ะมันเหมือนเด็กที่เริ่มนั่งหรือตั้งไข่เนี่ยและเราจะไปบอกว่าให้เขามาขอเราแต่งงานหรือ commitment ในความสัมพันธ์ no มันก็ impossible that ใช่ไหมคะชาวธาตุลมเนี่ยให้คุณดูดีๆนะคะว่าเราไปเจอใครอะไรยังไงนะจ๊ะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจากธาตุลมเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ